สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกูรูอ๋องนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีเรื่องของการใช้แปรงและลูกกลิ้งในการทาสีผนังห้องอย่างถูกวิธีหมดปัญหาในเรื่องของการทาสีไปได้เลยเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทาสีนะครับจะมีทั้งหมด7อย่างนะครับ1ก็คือเรื่องของแปรงทาสีนะครับ2คือลูกกลิ้ง3ก็คือถังสำหรับใช้ผสมสีนะครับ4สำคัญนะครับเทปกันขอบนะครับแล้วก็5ตัวด้ามไม้สำหรับต่อลูกกลิ้งนะครับแล้วก็6ถาดรองสี7ก็คือสีที่เราต้องใช้ในการทำงาน ก่อนทาสีนะครับสิ่งสำคัญคือเรื่องของการเตรียมพื้นผิวนะครับการเตรียมพื้นผิวที่ดีนะครับเรื่องของความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับอาจจะใช้กระดาษทรายลูบพื้นผิวผนังหรือใช้ผ้าคีริ้วเช็ดทำความสะอาดพวกกรอบปลั๊กนะครับอาจจะใช้วิธีการถอดกรอบปลั๊กหรือใช้กระดาษกาวนะครับติดกันขอบรวมถึงผนังไหนที่มีรอยแตกแล้วนะครับเราอาจจะใช้เคมีโป๊ในการประสานปิดรอยแตกร้าวต่างๆ ในส่วนของแปรงทาสีนะครับก็มีหลากหลายขนาดให้ช่างได้เลือกใช้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ในการทำงานแปรงส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดตั้งแต่เล็กๆนะครับอาจจะประเภท1นิ้วนะครับหรือไล่ขึ้นมาอาจจะเป็น3นิ้วหรือ4นิ้วนะครับเป็นต้นการเลือกแปรงนะครับก็ดูนะครับว่าแปรงนั้นมีลักษณะขนนุ่มนะครับเนื้อแน่นนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของลูกกลิ้งทาสีนะครับที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับจะมีอยู่3ขนาดนะครับขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ในการใช้งานนะครับก็จะมีขนาดเล็กแบบ4นิ้วนะครับขนาดกลางขนาด7นิ้วนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ10นิ้วใช้งานร่วมกับตัวด้ามต่อนะครับสามารถยืดขยายได้นะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการทำงานที่ง่ายขึ้นในกรณีที่ผนังมีความสูง ในส่วนของลูกกลิ้งนะครับเนื่องจากลูกกลิ้งใหม่นะครับอาจจะมีขนที่ ไม่มีความแข็งแรงหลุดร่วงได้นะครับดังนั้นก่อนใช้งานเราจึงมีวิธีการนะครับในกรณีที่เป็นลูกกลิ้งใหม่นะครับเราก็เอาลูกกลิ้งนะครับจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำให้ทั่วนะครับ เพื่อให้ขนไม่แข็งแรงนะครับอาจจะหลุดร่วงไปนะครับเวลาทาสีก็จะได้ไม่ติดอยู่ที่บนผนังกำแพงนะครับ แล้วหลังจากนั้นทำการรีดน้ำออกนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับในการเทสเรื่องของขนที่ว่าหลุดร่วงหรือเปล่าโดยการใช้กระดาษกาวนะครับติดที่ตัวลูกกลิ้งนะครับ ก็เอากระดาษกาวนะครับ แตะที่ตัวลูกกลิ้งดูนะครับ ในส่วนขนที่ไม่มีความแข็งแรงนะครับก็จะติดตามลูกกลิ้งออกมานะครับวิธีการนะครับ ถ้าดีนะครับก็ใช้กระดาษกาวตัวใหญ่เลยนะครับก็จะติดได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราใช้กระดาษกาวตัวเล็กนะครับ ขนก็จะติดตามออกมานะครับ สังเกตนะครับจะเห็นขนติดตามมา หลังจากที่เราเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็สู่ขั้นตอนของการทาสีนะครับขั้นตอนการทาสีเริ่มแรกก็คือการเก็บขอบมุมของผนังนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือแปรงนะครับแล้วก็คือกระป๋องเล็กๆนะครับสำหรับจุ่มสี สำหรับการจุ่มแปรงนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะครับก็จุ่มตัวแปรงให้ทั่วนะครับหลังจากนั้นก็ปาไปที่ตัวกระป๋องสีนะครับที่มีตัว texture เป็นปุ่มนะครับเพื่อเป็นการรีดน้ำสีออกนะครับ ส่วนวิธีการนะครับเราจะเก็บขอบบนที่ติดกับเพดานก่อนหลังจากนั้นเราจะตามเก็บขอบด้านล่างลงมา เทคนิคการจุ่มสีนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับให้ลูกกลิ้งนะครับโดนตัวเนื้อสีเท่าๆกันนะครับอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไล่ตัวเนื้อสีออกนะครับเพื่อไม่ให้มันเยิ้มนะครับ ทั้งหมดนั้นก็คือเทคนิคการใช้แปรงและลูกกลิ้งในการทาสีสำหรับผนังห้องทั่วไปนะครับสังเกตไหมครับว่าเทคนิคต่างๆและขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนหากช่างสีหรือบุคคลทั่วๆไปนะครับที่ต้องการทาสีเองรับรองเลยว่าการทาสีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป